สวัสดีค่ะพี่อาร์มัสวัสดีค่ะผู้ชมคะสวัสดีค่ะเช้าวันนี้กลางสัปดาห์วันนี้วันพุธเจอกันทุกเช้านับหรือยังคะนิว
สวัสดีคร บสวัสดีครับพี่ตุ๊กกี้ ถ้ารวมวันนี้แปดวันสุดท้ายของปีครับ
แปดวันสุดท้ายของปีเพราะฉะนั้นแล้วก็เจอกันทุกเช้าแบบนี้ตลอดไปจันทร์ถึงวันอาทิตย์ห้องข่าวบันเทิงอัปเดตฮอตประเด็นดังเรื่องเมาเมาข่าวแซ่บทั้งวงการ
เรื่องเมาส์ ข่าวแซ่บประเด็นดังงั้นข่าวแรกประเด็นดังเลยพี่
ประเด็นดังเพราะเป็นไวรัลไง
เออล้านแตกแล้วคุณผู้ชมครับยอดวิวนะฮะทะลุล้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะจะพูดถึงซิงเกิลนี้ครับเซิร์งโนบิตะของไรอันกาบบัณฑิต
ค่ะ
feat แวนโกะเนี่ยแหละมิวสิกวิดีโอในช่อง YouTube นะฮะต้องบอกว่า challenge นำเต้นนี่เพียบเลยตั้งแต่พี่ตาปัญญานะ
คือจะบอกว่าหลายคนเต้นเยอะแยะมากมายไปติดตามกันได้คุณล่ะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลองเต้นกันหรือยังเพราะว่าซิงเกิลนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆศิลปินมากมายคืออยากสวมแว่นเป็นโนบิตะ
อืม
ใครที่ไม่ได้ชมนะเข้าไปชม เอ็ม วี ได้นะคะเซิร์งโนบิตะไรอันกาดบัณฑิตกับแวนโก้นะที่ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ search ไปแล้วก็ไปซ้อมมันง่ายมากท่าง่ายมีคำว่าแว่นมีชี้นาฬิกามีแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ
ใช่เลยง่ายไม่ต้องมีแว่นก็ได้จะทำมือเป็นแว่นก็ได้เหรอพี่
ง่ายปะพี่พูดง่ายนะ ถูกต้องแล้วค่ะ
นะฮะทำไมถึงล้านแตกได้รวดเร็วขนาดนี้แสดงว่ามันต้องมีความหมายยังไงเข้าไปหาคำตอบเองใครที่ยังไม่ดูเซิร์งโนบิตะครับมาที่เรื่องของพี่ฮายอาภาพร
จ้า จ้า อ๋อ
สถานการณ์ไทยกัมพูชายังน่าเป็นห่วงถึงแม้ว่าวันนี้เขาประชุมที่จันทบุรีนะพี่นะก็ไม่รู้จะเคลียร์ให้สงบได้หรือเปล่านะแต่ไงก็ตามพี่ฮายบอกว่าโหนี้ต้องส่งกำลังใจ
อืมอืมอืม ส่งกำลังใจรัวๆรวมถึงคำพูดพี่ฮายเป็นแรงบันดาลใจมากๆพี่ฮายว่าอย่างไรเชิญค่ะ
ถามครับ
ก็บอกไงสมมุติถ้าแม่มีอำนาจ ไม่ยากเลย บ้านอยู่ตรงไหนไข่ลงตุ้มเดียว จบเลยจริง ๆ แม่ขึ้น ไม่รู้หรอกว่าอะไรจะกระทบแม่ แม่พูดอย่างเงี้ยแม่พูดออกมาจากใจจริงๆ แม่ไม่กลัวแม่ไม่กลัวเพราะแม่ไม่ไปบ้านเมืองประเทศไทย perfect ที่สุด เกิดกี่ชาติก็จะเกิดเป็นคนไทย ฝากถึงผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราด้วย มันต้องจบแล้วค่ะ มันต้องจบเพราะว่าปีใหม่เขาก็อยากสังสรรค์กับครอบครัวเขาไหมสงสารทหารกับคนที่อยู่ตะเข็บชายแดนชาวบ้านที่อยู่อะหนู มันมีความสุขตรงไหน เอาให้จบ ตีงูอย่าตีให้หลังหัก เดี๋ยวมันแว้งกัดเรา เอาให้มันตายเลยค่ะ แม่ปวดหัวใจทุกครั้งที่ต้องสดุดีให้กับทหารจริง ๆ ฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะ อยากให้จบเร็วๆ เราทำจบได้ค่ะ
พูดแทนหลายๆท่านเลยเห็นนั่งข้างๆนะคะพี่ยิ่งยงพี่ยิ่งยงเนี่ยจะบอกได้ว่าบ้านพี่ยิ่งยง
ครับ ครับ
ครอบครัวพี่ยิ่งยงห่างจากชายแดนห้าโล
คือใกล้มากนะพี่
ก็โอ้โหใกล้มากๆขนาดสามสิบโลยังได้ยินเสียงระเบิดอ่ะ
โอ้ จริงนะฮะก็คือใกล้ขนาดนั้นนี่แหละก็คือต้องแน่นอนติดตามสถานการณ์แบบว่าทุกวินาทีก็ว่าได้นะเจ้าตัวเห็นเขาบอกว่าส่งของไปบริจาคชายแดนอยู่ตลอดเลยนะฮะถามพี่ยิ่งยงบ้างดีกว่าเรื่องนี้คิดยังไงบ้างครับ
อืม อืมอืม เชิญค่ะ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ที่นั่นก็บอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยประมาณตีสี่ตีห้าเสียงระเบิดเสียงระเบิดดังมากเสียงปืนเสียงระเบิดดังมากกังวานมากโอ้ทุกคนแบบกลัวแน่นอนครับเพราะว่าหลานนี่แบบใจสั่นเลยแบบโทรมาบอกคุณลุงครับหนูไม่ไหวนะหนูต้องย้ายมาอยู่ที่ศูนย์อพยพที่สระแก้วบอกลูกหลานก็เอาแต่เสื้อผ้าออกมาเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรอยู่ในนั้นนะเอาออกมาก็ไม่ได้มันเยอะอะของมันเยอะอยู่ในนั้นเพียงแต่ว่าทรัพย์สินที่มีค่าอะไรก็ก็ไม่มีอะไรตรงนั้นก็วันก่อนนี่ก็เพิ่งเอาของไปร่วมบริจาคที่สจสระแก้วครับผมเชื่อว่าทุกคนถ้าไปอยู่ตรงนั้นก็มีจุดคือก็ต้องเครียดเป็นเรื่องธรรมดาผมเชื่อทุกคนอยากให้จบแต่ก็นั่นแหละก็อยู่ที่ ผู้นำรัฐบาลผู้นำประเทศเราแหละฮะท่านจะเอายังไงก็ปล่อยท่านไปเราไม่สามารถที่จะไปพูดอะไรได้ก็ก็อยู่ประมาณนี้เราเป็นคนไทยเรารักประเทศไทยยังไงเราก็รักประเทศเราบ้านเราก็ฝากกำลังใจให้พี่น้องทหารนะครับมีกำลังใจที่สู้ๆและก็ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทหารพี่น้องที่อพยพก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับขอให้โชคดีครับโชคดีตั้งแต่ปีนี้จนถึงปีใหม่นะครับตลอดไปครับ
เหนือสิ่งอื่นใดคือเป็นกำลังใจให้ประเทศไทยเป็นกำลังใจให้ประชาชนคนไทยเป็นกำลังใจให้ผู้ที่อยู่ใกล้ๆกับชายแดนทุกท่านเลยนะคะ
นะครับขอให้วันนี้เจรจาแล้วก็หยุดยิงกันได้นะ
ใช่ค่ะ
นะครับลุ้นกันต่อคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งคนดีกว่าที่ได้ชื่อว่าเป็นแมวเก้าชีวิตจริงๆชีวิตเนี่ยพีคที่สุดจริงๆเจอดราม่าก็หนักขึ้นก็สุดลงก็สุดนะฮะพูดถึงบูมเทยกระทะนี่แหละฮะโดนโกงเงินไปหลายล้านนะฮะจนหมดตัวนะชีวิตก็พลิกกลับขึ้นมาได้เหมือนกับแมวเก้าชีวิตอินฟลูคนดังคนนี้นะฮะบูมเทยกระทะที่ว่าเนี่ยหลังจากไลฟ์ขายของก็ได้เป็นกอบเป็นกำนะพี่
อืม อืม ก็งานนี้บอกเลยว่าเธอก็มีบทเรียนในเรื่องราวการให้เพื่อนยืมตังค์หรือลงทุนอะไรต่างๆนานาทริคเนี้ยเพราะว่าเจอมาไงจะว่าอย่างไรในการบอกเชิญค่ะ
ถามครับ
ตอนนี้นะคะทำอะไรบูมต้องนับ หนึ่ง สอง สาม ก่อนจะทำอะไรจะลงทุนอะไรหรือว่าจะใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องนับ หนึ่ง สอง สาม ทุกครั้งเลยค่ะ เพราะว่ามันแบบโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆอะค่ะ มันเหมือนแบบบูมได้เหมือนบูมได้เกิดใหม่เลยอะก็วางแผนการเงินแบบรอบคอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็อะไรที่ไม่ได้จำเป็นหรือว่าอะไรที่ไม่ไม่ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เก็บไว้อย่างเดียวเลยค่ะ ตอนนี้บูมเคลียร์งานลูกค้าก่อนนะคะแต่แต่ยังจ้างได้อยู่นะคะไม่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 ได้คิดว่าจะลงทุนอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเพิ่งปิดร้านหมูกระทะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็รอแป๊บนึงนะคะสำหรับคนที่รอร้านหมูกระทะบูมอยู่ก็รอก่อนนะคะ
จริงๆแล้วเรื่องราวการลงทุน
อืม
มันก็มีหลายปัจเจกปัจจัยและว่าเรื่องราวของการเปิดร้านปิดร้านมันก็มีหลายปัจจัยเช่นกันเศรษฐกิจยุคทุกวันนี้เราก็ทราบๆกันอยู่และมีกูรูผู้รู้เรื่องราวการลงทุนก็มาเตือนว่าปีหน้าผลกระทบร้านอาหารจะหนักกว่านี้
อืม อืม เนาะคือภาพรวมเลย
เพราะฉะนั้น คิดวิเคราะห์ให้ดีๆในเรื่องราวการลงทุน
บูมเขาบอกว่าจะทำอะไรจะใช้เงินอะไรอย่านับหนึ่ง สอง สามคือเป็นสติใช่ไหมแต่สำหรับเรารับหนึ่ง
ใช่
สอง สามปุ๊บ F เลย
เข้าเข้ายอดเดียว
<laughs> เขา เหรอพี่
ออกร้อยร้อยยอดเลยพี่อะเอ
ออกรอย <laughs> เงินเดือนหรือเงินทอน
อ ใช่แล้วค่ะ
มาอีกหนึ่งเรื่องราวโอ้ยอันนี้ก็อยากจะให้กำลังใจจริงๆเลยนะฮะคู่นี้คือเป็นที่จับตามองว่ารักสะดุดหรือเปล่ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะจะพูดถึงสาวไอซ์กับแชปวรากร
อืม อืม งานนี้บอกเลยว่าเราก็ติดตามมาโดยตลอดไม่มีภาพคู่ไม่มีความเคลื่อนไหวแต่เหตุผลเหตุใดเรายังไม่ทราบแต่บังเอิญว่าเราไปเจอไอซ์ไอซ์จะเล่าเรื่องนี้ว่าแต่ความรักฟังดีๆนะ
ครับ
การตอบของไอซ์มันมีนัยยะบางอย่างพูดได้ไม่เต็มปากในเรื่องราวของความรักไอซ์เล่าเชิญค่ะ
ถามครับ
คือแชปก็รู้
ด้วยเรื่องที่บงที่บ้านของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือเขารู้อยู่แล้วว่าที่บ้านเราไม่สบายอะไรเงี้ยคุณพ่อไม่สบายเขาก็ให้เราเวลาเราเต็มที่เขาเองเขาก็งานยุ่งของเขาค่ะ
อืม ครับ อืมแต่กับความลงความรักก็คือพอไม่ได้มีเวลาเออแบบอย่างเงี้ยมันจะเป็นปัญหากับคู่เราไหม
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอใช่ก็ไม่ค่อยได้เจอค่ะ ก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าใช่ใช่คือตอนนี้ก็โฟกัสจุดโฟกัสตอนเนี้ยคือเราต้องโฟกัสที่บ้านจริงๆอะไรเงี้ยส่วนเขาเองเขาก็มีงานค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็โฟกัส
ครับ แต่เขาก็คอยถามสารทุกข์สุขดิบเราแบบไม่ห่าง
คือเขาจะเขาจะเขาจะถามว่าคุณพ่อเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วคือไม่ค่อยเจอเลยค่ะช่วงนี้เพราะว่าอย่างที่บอกเคยจะอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อซะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันใช่
ถึง ทุก เออ อัน เออแต่ว่าธุรกิจเราเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็ยังอยู่ก็มีก็ยังมีร้านอยู่ที่พระรามเก้าก็ยังอยู่ค่ะใช่
เออ อืม ไม่ได้เขาเรียกว่าซบเซาตามกับงานในวงการบันเทิงไหม
อ่ะจริงๆก็ก็ถือว่ายังโอเค
ก็ถือว่ายังโอเคอาจจะเป็นความสัมพันธ์ความห่วงใย ในเรื่องราวของปรารถนาดีต่อกันแต่ล่าสุดเราไปเจอน้องแชปมา
อืม อืม
อันนี้บอกจากใจเลยว่าเราเจอไอซ์ก่อนนะ
ครับ
ไอซ์ก็ตอบแบบให้เรามีนัยยะแต่ล่าสุดคือเมื่อวานนี้ไปเจอแชปมาทุกอย่างมันเปิดเผยหมดแล้วว่าทั้งคู่ความรักเป็นอย่างไรฟังแชปเชิญค่ะ
อืม
ด้วยงานที่มันมากขึ้นเนาะมันก็เลยทำให้สถานการณ์มันเจอกันน้อยรูปที่ได้ถ่ายหรือไปเที่ยวด้วยกันอาจจะก็ห่างแล้วล่ะครับห่างแล้วห่างแล้วห่างแล้ว ไม่ค่อยได้คุย ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับเงินถอยคนละก้าวแล้วกันครับเราคุยกันน้อยเนี่ยหลายเดือนแล้วครับตัดสินใจจริงๆก็ประมาณประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนที่เริ่มเริ่มเริ่มคุยกันว่าเหมือนเราพยายามแล้วครับมีสัญญาณครับเพราะว่าเราเจอกันน้อยไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนด้วยกันมันก็เลยทำให้ผมว่าความรู้สึกแต่ละคนมันมันเจอกันแล้วมันก็เลยอาจจะอาจจะเริ่ม drop ลงเนาะอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ได้ทะเลาะกันแล้วก็ไม่ได้มีมือที่สามเราเราคุยกันว่าเดี๋ยวลองกันอีกสักทีนึงว่าเราจะจะจะปรับได้ไหมหนึ่งเดือนที่ผ่านมามันมันมันไม่ได้ดีขึ้นนะครับผมเชื่อว่าความสัมพันธ์ของผมกับไอซ์อ่ะที่ผ่านมามันดีมากเราไม่เคยทะเลาะกันเลยมันก็เลยทำให้เราอาจจะมีน้อยใจกันบ้างถ้าเราเลือกที่จะฝืนมันต่อไปทุกอย่างเข้าใจกันหมดไม่โอเคกันผมเลยคิดว่าผมเราคงไม่อยากให้มีมุมนั้นก็ไม่อยากให้มีวันนี้มันมันไม่ได้ไม่ได้อยากให้เป็นพยายามแล้วจริงๆแล้วผมว่าเขาก็พยายามมากๆแล้วด้วยผมเอาตรงๆผมก็ยังไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แต่ว่าเสียดายมากๆครับเสียดายมากๆเราเลิกกันโดยที่ผมก็ยังรักเขาอยู่วันนี้ผมก็ยังรักเขาอยู่เหมือนคำนี้จริงๆอ่ะรักทั้งที่ทั้งเลิกอ่ะแต่ว่ามันเราถอยให้เพื่อให้ความรู้สึกเรายังดีดีกว่าผมสามารถคุยกับเขาได้ผมสามารถร่วมงานกับเขาได้ไม่มีปัญหาผมว่าตอนนี้ผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆถามว่าคิดถึงไหมมันก็มีคิดถึงแหละเราเราเกือบสามปีที่เราอยู่ด้วยกันมาแล้วมันก็เรื่องของอนาคตแล้วกันครับมันอาจจะมีวันที่มันดีกว่านี้ยังมีร้านอาหารครับที่ทำร่วมกันแล้วก็ยังมีเรื่องของแป้งที่ที่ลงทุนด้วยกัน
ความรักเป็นสิ่งสวยงามความรักของทั้งคู่ให้ทั้งคู่ตัดสินใจเราจะไม่ก้าวล่วงรวมถึงว่าอะไรก็ตามที่ยังมีความปรารถนาดีต่อกัน
อืม
มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อยากให้ทุกคนทั้งคู่มองมองมองในเรื่องราวความความรัก
ครับ
ก่อนที่เราจะมีคำว่าแยกย้ายเนี่ย
เนาะ
เราคิดยังไงกับด้วยกันมา
ปล่อยให้เป็นพื้นที่ของทั้งสองคน
ใช่เป็นกำลังใจให้นะคะ
เนาะเขาก็จะเหลือพื้นที่ ดีๆต่อกันนะฮะเราสัมภาษณ์ไอซ์ก่อนแล้วไม่กี่ชั่วโมงปุ๊บเราก็ไปเจอแชมป์เลย
อืม ใช่
เนาะต่อเนื่องกันเลย
จ้ะ ครับ
อีกหนึ่งคนครับพี่ปิงปองกันบ้างดีกว่าพี่ปิงปองธงชัยนะฮะจะบอกว่าเปิดใจกับเราเป็น exclusive มากๆดูท่าเปิดซะก่อนสิ
อืม ฮะ
<laughs> เป็นแบบฉบับของตัวเองก็คือเห็นเขาตลกฮาแบบนี้พี่เราอยากรู้คนหนึ่งการแต่งหญิงเนี่ยที่บ้านเขาโอเคแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
และสองคือชอบมากใช่ไหมหรืออย่างไรก็ไม่ทราบถามปิงปองชื่อธงชัยเชิญค่ะ
ถามครับ
ฟังนะ ใจไปมีผัวอะไรล่ะ ในเมื่ออยู่คนเดียวก็คือสำราญใจ แต่มันก็เหงาไงเขาก็มีความสุข แต่หนูมันเหงาเกิน แต่ดูจากสภาพแล้ว ก็อยู่ไปเถอะคนเดียวนะ แม่ท่านต้องมีลูกให้เธอไหม เขาบอกเป็นตุ๊ด ผิดจากเมื่อก่อนไงคือเมื่อก่อนยังไม่เชื่อ แต่ตอนนี้รู้แล้วว่ามันไม่คืนแน่ ฟังนะ พี่สาวก็ไม่เอาอะไรแล้ว เต้นขนาดนั้นอะชีวิตคนเรามันจะตายวันตายพรุ่งแม่ อยากทำอะไรก็ทำไปสิ นางงามเขาจะตัดชุดอะไรเราก็ต้องมีให้พร้อม สนุกสนานมากไม่เคยเหนื่อยเลยหนูว่าเศร้ามากเลยถ้าวันไหนไม่ได้แต่งหญิงอะอยากจะสวย แต่ก็ติดมอมด้วย แต่ถ้าจะให้ไปทำนมเลย อาจจะยังไม่ถึงใจกล้าแล้วก็ใจขนาดนั้น ยัง happy กับตัวเองตอนนี้อยู่ หนูคือเปิดมาแล้วเห็นวิก เห็นชุดเดรสสวยงามผิวไหวอันนี้โอเค ผู้ชายก็มองขำ ยังทักเลยแบบไอ้หนุ่มยืนทำอะไรอ่ะ
คือจะบอกว่าเอาเรียกเอานิสัยของปิงปองเท่าที่พี่สัมผัสแล้วก็อยู่ด้วยกัน
อืม
พี่รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่ไม่เคยคิดร้ายกับใคร
จริง
แล้วก็สำคัญคืออะไรที่มันเป็นความสุข ในตัวหนูแล้วสาสามารถนำความสุขนี้ให้กับคนรอบข้างหนูจะทำ
เนาะ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
นะฮะแล้วเขาก็เลยสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างเขา
อืม
ทั้งในจอทั้งนอกจอก็เป็นแบบเดียวกันเลย
ชวนพี่ไปบ้านคลองสองเพื่อไปเจอแม่กับพี่สาวพี่ก็เลยบอกว่าเจอลูกสาวก็คือตัวเขายังขนาดนี้
เหรอฮะ ครับ
ถ้าพี่ไปในครอบครัวพี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่เลย
พี่คงหัวเราะไปสามวัน
ใช่แล้วค่ะอืม
<laughs> มาที่เรื่องของพี่พลอยเชอร์มานกันบ้างดีกว่านะฮะอุ้ยมีหนุ่ม
มีคนบอกรักเหรอ
มีหนุ่มในแอปพลิเคชันต่อต่อมาบอกรัก
ฮะ
ใครและอะไรยังไงสักครู่ครับ